เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมา กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดงานชุมนุมยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก ภายใต้แนวคิดยุวเกษตรกรตามรอยเบื้องพระยุคลบาท เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การแสดงผลงานและนิทรรศการของยุวเกษตรกร ตลอดจนกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความสามัคคี ผลการจัดงานครั้งนี้ทำให้การดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกร เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง สมาชิกยุวเกษตรกรที่ปรึกษา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ มีศักยภาพ และเข้าใจแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรที่ถูกต้อง ทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ มีกลุ่มยุวเกษตรกรที่ดี สร้างแรงจูงใจให้เด็กเยาวชน มีทัศนคติที่ดีต่อการเกษตร และเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพต่อไป